มาเร็ว ไม่ออกนะ ไม่ออกนอกนะ แม่ตั้งกล้องอยู่นะ ยัง เดี๋ยวตี เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเลย ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งกินเลย มันจะไปได้ยังไงเนี่ยมันกลางคืนนั้นเนี่ย เปิดประตูรอพ่อมา ไปเข้าบ้านเถอะ นู่นไปกินต้นนู้นมั่งต้นนี้มันต้นเล็กแล้ว ต้นนี้มันจะตายแล้วนู่นไปกินนู่น ไปกินนู่นน่ะต้นนู้นไป ไปกินต้นนู้นมั่ง เออ ไป เร็ว ไปกินนู่น ไปกินนู่น นี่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 กินนี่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 หมู หมู นี่กินนี่ นี่กินนี่นี่นี่ กินนี่มั่ง ยุง ยุงเข้าบ้าน เปิดประตูไว้ไม่ได้หรอกเนี่ย ยุงหึงเลย ไปกินไผ่ต้นนี้มั่งเนี่ยมันเนี่ยมันงามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันงามงามไผ่เนี่ย พ่อมากินข้าวอยู่ แม่บอกว่าให้ไปใช่ไหม ใช่ป่ะ ยังแกไปอยู่ใช่ไหม ยังวันหึงเลย ยังวันมาตอม เม็ดทรายเนี่ย แม่เหนื่อยแล้วแม่อยากอาบน้ำนอนแล้วไปเข้าบ้านเถอะ แม่จะเอาทรายไปเก็บ เปิดประตูไว้อย่างนี้แหละ เขากินข้าวอยู่เข้ามาไป เร็ว เข้าบ้านแล้วกัน